โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมนะครับ หมอแอมพยากรณ์นะฮะ <laughs> พยากรณ์อากาศนะครับ พยากรณ์ฝนฟ้าจากข้อมูลนะครับ มาดูกันนะครับว่า ตามที่ได้คุยไปประมาณสัก สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่า จะมาให้ดูนะครับว่าวันที่ 10 นี่เป็นไงบ้างนะครับ วันที่ 10 ธันวาเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยดูกันมาแล้วนะฮะว่า วันที่ 10 เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับที่ฝนมันจะตกนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูที่อากาศกันเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีความร้อนๆหนาวๆใช่ไหมฮะ บ้านเรานะครับก็หลังๆก็จะเริ่มร้อนมากขึ้นเนี่ย ภาคใต้เนี่ยไม่ค่อยหนาวนะครับ เรามาดูแถวโซนภาคใต้กันนะครับ นี่คือภาพตอน 6:20 นี่นะครับ สังเกตได้ว่าก็จะมีกลุ่มของ ฝนนะครับ นี่คือภาพจากดาวเทียมนะฮะตอน 6:20 ตอนนี้ 6:40 แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีฝนเข้ามานะครับแถวนี้ก็น่าจะเป็นอำเภออะไรบ้าง แถวชะอวดเลยไหมหัวไซอย่างเงี้ยนะครับ ก็ที่ว่ากังวลว่าก็คือไม่ถึงกับกังวลมากนะครับก็คือรู้ว่ามันน่าจะมี ฝนเข้ามานะครับ ตอนวันที่ 10นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือภาพตอนปัจจุบันนะครับ เดี๋ยว จะพยากรณ์อนาคตสักไม่กี่วันนะครับประมาณสัก ถึงวันที่ 15อะไรแบบนี้นะครับให้ดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงครับ คราวนี้มาดูแถวโซนล่างๆนะครับ สังเกตอ่าวไทยก็จะมีตรงนี้อีกเห็นไหมฮะแล้วก็ลมก็จะพัดลงมาทางนี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีความ ครึ้มๆฝนเข้ามานะครับ แล้วก็ด้านล่างครับเนี่ยที่น่ากังวลคือตัวนี้ นี่คือภาพดาวเทียมนะครับอันเป็นภาพที่เป็นปัจจุบันนะครับไม่ได้อนาคตอะไรนะพวกนี้นะครับ ก็คือแถวๆเนี่ย มาเลเซียอะไรนะอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนมีลมมรสุมนะ หนักๆอยู่นะครับ มันก็จะมา แถวแถวนี้อยู่นะครับแล้วก็ที่กังวลก็คือว่ามันจะขึ้นมาบ้านเราเนี่ยครับ คิดว่าประมาณกลางๆเดือนครับเท่าที่ดูนะครับ ช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าแล้งนะฮะยังเป็นหน้าฝนนะครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามี เมฆอะไรมาตรงนี้นะครับ เนี่ยเต็มไปหมดนะครับ ดูทั่วโลกเลยก็ได้ก็จะมีลม มรสุมบ้างพายุอะไรบ้างเนี่ยครับ เราก็ได้รับผลกระทบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือวันที่ 10 วันนี้นะครับก็ แถวบ้านผมนะครับก็จะมีอยู่บ้างนะครับแถว สงขลา เนี่ยพัทลุงนะครับก็จะมีบ้างปะปลายนะครับ อันนี้มาดูของเว็บอีกเว็บหนึ่งนะฮะนี่คือเว็บ zoom.earth นะครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับเขาก็รวบรวมข้อมูลมาทำเป็นภาพให้เราได้ดูกันนะครับ ต่อไปเป็นของ Windy กันบ้างนะครับ Windy เนี่ยหลักๆคือไว้ดูลมนะฮะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีความฝนอะไรเข้ามาด้วยนะครับWindy นะฮะ อันนี้คือสามารถดู พยากรณ์อนาคตได้แต่ไม่ถูกต้อง 100% นะครับก็คือเป็นการคาดเดา แต่คาดเดาอย่างมีข้อมูลนะฮะ มาดูกันนะครับว่าWindy เขาจะบอกว่ายังไงนะครับ ดูปัจจุบันของแถวนี้ก่อนนะครับก็จะมีฝนเบาๆเห็นไหมฮะนี่นะครับ โซนด้านล่างเนี่ย ก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับเนี่ย นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ ไอตัวลมมรสุมตะกี้นะครับที่อยู่ตรงเนี้ยครับ อาจจะโดนเข้ามาเฉียดบ้างนะครับตรงนี้นะครับ เกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มก็เตรียมตัวนะครับว่าเราจะทำไงดีถ้า ฝนมันมานะครับอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนอื่นๆก็จะได้วางแผนนะครับว่ามันอาจจะแบบวันนี้อาจจะไม่ค่อยร้อนเหมือนวันก่อนๆนะครับมันไม่ค่อยโล่งเหมือนวันก่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่มันพยากรณ์นะครับว่าเป็นไงจากภาพของ windy.com นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ thank you <laughs> ดูภาพวันที่ 10 ก่อนนะครับของ เว็บ Windy นะครับ ผมจะดูแถวโซนภาคใต้นะครับ อันนี้คือภาพตอนเที่ยงที่เขาประมาณนะครับว่า นี่ครับเห็นมีความจางๆเห็นไหม ครับก็ อาจจะไม่ตกนะครับอาจจะไม่ตกถ้าจางแบบนี้แต่คือมันมีความครึ้มๆเห็นนะครับ แถว นี่ครับตั้งแต่ชุมพรอะไรลงมาเนี่ยครับ บางส่วนก็อย่างเงี้ยก็จะมีภูเขาช่วยบังให้เห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นเทือกเขาแนวเทือกเขานะครับแต่นี่ก็ อาจจะแบบไม่เจอเลยนะครับฝน นะครับโล่งๆนะฮะ แต่ก็จะเป็นความครึ้มๆบ้างบางแห่งก็อาจจะมีตกครับแล้วแต่ว่า มันจะเหมาะสมอะไรของมันนะครับมันก็จะตกของมันนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยสไตล์นี้นะครับก็คือแบบบางๆนะครับวันที่10ดูแถวโซนล่างด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมาจากโซนล่างนะครับจากโลกเมื่อกี้นะฮะ นี่คือวันที่ 11 ตอนเช้านะครับดูโล่งๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่มีความครึ้มๆเหมือนกันนะแถว หาดใหญ่ปัตตานียะลานี่นะครับ พัทลุงนะครับตรงนี้นะฮะคือนี่คือตอนเที่ยงของ วันพรุ่งนี้นะครับที่เว็บ Windy ทำนายไว้นะครับ นี่นะครับ คราวนี้มาสู่ช่วงของวันที่ 12 นะครับที่ Windy ทำนายนะฮะ ก็ยังโล่งๆนะครับ12 ตอนเช้า มีบางแห่งก็มีแบบประปรายบ้างนะครับ ตอนบ่ายนะครับนี่ตอนบ่ายละ ดูเวลามันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ วันที่ 13 ก็มีแบบคล้ายๆกันนะฮะก็คือประปรายไปเรื่อยแต่แถวโซนล่างๆเนี่ยเริ่มจะมีมากขึ้นนะฮะเนี่ยแถวยะลาพวกนี้นะครับ ส่วนภาคอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็คือมัน ไม่ค่อยมีพวกลมมรสุมอะไรนะมันจะโล่งๆหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับมันจะมีลูกนี้นะครับที่ว่าผมว่าที่จะทำให้ฝนอาจจะตกได้ประมาณกลางเดือนนะครับ ดูต่อนะครับ อันนี้คือวันที่ 13 นะครับ เราดูลูกนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันจะเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะเข้าแถวมาเลเซียนะฮะแต่ว่า ภาคใต้ตอนล่างก็จะโดนไปด้วยนะครับ นี่นะฮะยะลาเนี่ยก็จะโดนตั้งแต่วันที่ 14 นะฮะที่เว็บ Windy เขาทำนายไว้นะครับ วันที่ 14 นะครับอาจจะเร็วบวกลบ 1 วันแล้วแต่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แถวด้านล่างก็จะโดนไปด้วยวันที่ 14 นะครับนี่ครับก็คือ ไม่ใช่แค่ยะลาแล้วมันขึ้นมาด้วยนะครับถ้ามันขึ้นมานะครับเพราะว่านี่เป็นการทำนายนะครับเนี่ยมันจะเฉียวแถวภาคใต้นะครับ 14 นะครับก็น่าจะคิดว่าเริ่มมีฝนตก อะไรมานะครับจากเว็บ Windy นะฮะ แล้วก็จะโล่ง ตอนเที่ยงคืน เข้าสู่วันที่ 15 และกลางเดือนแล้วนะครับ กลางเดือนช่วงเช้าไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่แถวโซนด้านล่างนี่ก็ น่าจะตกนะครับ นะครับแถวโซนด้านล่างน่าจะตกนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมาแถวโซนล่างนะครับ ภาคใต้ตอนล่างนะฮะนี่คือตอนเย็นของวันที่ 10ไม่ใช่ช่วงเช้าของวันที่ 16 นะครับ เช้านะฮะ สังเกตฮะเนี่ยเริ่มมาหนักๆแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย ทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าสักนิดนึงว่าฝนอาจจะตก ไม่ใช่ 100% นะฝนอาจจะตกนะครับเพราะแถวนครแถวโซนพัทลุงหาดใหญ่เนี่ยน่าจะโดนหนักด้วยนะครับประมาณกลางเดือนนะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่คือแถวยะลาเนี่ยจะโดนหนักนะเราสังเกตได้จาก ภาพนะครับโซนด้านล่างก็จะโดนนะครับ แล้วก็สักพักก็แถวตรังนะครับเพราะมันเคลื่อนที่ผ่านถูกไหม ฝั่งอันดามันนะครับตอนล่างก็จะอาจจะโดนด้วยนะครับ ประมาณ 14 15 16 17นะครับ14เริ่มมีรางเข้ามาแล้ว เขามีราง17นี่ก็น่าจะแบบเยอะเลยนะฮะนี่ครับ17แต่นี่คือเราดูล่วงหน้าไปนะครับ ล่วงหน้าเป็นสัปดาห์เลยเนี่ยมันความผิดพลาด ก็จะสูงนะฮะ เนี่ยนครก็จะโดนแสดงว่าประมาณกลางเดือนครับที่ผมบอกว่าประมาณกลางเดือนนะครับ อาจจะได้เห็นผลกันอีกนะครับ ก็นี่คือเว็บ Windy อย่าเพิ่งเชื่อ 100% ครับเราดู2ที่เลยนะ ดูปัจจุบันแล้วก็ดูอนาคตจากเว็บ Windy มีอีกเว็บหนึ่งนะครับ เว็บนี้ที่ผมดูบ่อยก็คือ yr.no นะครับ มาดูกันครับว่าเขาว่าไงบ้างนะครับ เขาบอกว่า วันที่10เนี่ย ก็คือวันนี้ใช่ไหมมีฝนประมาณ 0.5 นะครับบ้านผมนะครับ มีแดดนะครับ วันที่11ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เหมือนไม่เห็นฝนเลยนะฮะ วันที่13ก็ ไม่น่าจะมีฝนแต่ครึ้มๆนิดหน่อย14ฝนเริ่มมา 1.3 นี่ครับ แล้วก็15ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนี่แถวบ้านผมนะก็จะไม่ค่อยเจอมาก แต่วันที่17ครับ นี่ครับที่ว่าก็เหมือนกับภาพเมื่อกี้เลย17จะโดนหนักนะครับบ้านผม แต่เรามาดู แผนเป็นกราฟแล้วกันครับกราฟอีกทีหนึ่ง กราฟเนี่ยดูได้ไม่กี่วันนะครับก็คือดูได้ประมาณสัก3วันนะครับ ก็บ้านผมเนี่ยก็จะคือจะโล่งๆ ครับโล่งๆมีฝนนิดหน่อยอาจจะแบบบางๆนะฮะก็คือวันที่10น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่เห็นความครึ้มๆมาเป็นสัญญาณให้เห็นว่ามันอาจจะมีฝนมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่ เมื่อกี้ยะลาใช่ไหม มีไหมผมลองดูนะครับว่ายะลาเนี่ยเหมือนจะโดนตอนแรกๆเลยนะครับ ยะลา อันนี้ไหม เดี๋ยวผมดูแผนที่แป๊บนึงนะครับยะลาใช่ไหม คือว่ามันใช้ภาษาอังกฤษอ่ะอ๋อน่าจะอันนี้เลยครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงยะลานะครับ เนี่ยจะหนักครับวันที่14ฮะก็คือตรงกับของวินดี้เลยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะมีแบบ ฝนบางๆมานะครับวันที่10 11ดังนั้นแถวใต้ ตอนล่างๆเลยนะครับ ก็มันจะขึ้นที่มาเลเซียก็จะโดนหนักๆก็คือวันที่14นะครับ15 16 17หนักสุดนะครับ ก็ตกดังนั้นเนี่ยแถว พี่น้องภาคใต้ ตอนล่างๆเลยนะครับที่ติด มาเลเนี่ยแถวๆนั้นนะครับ สงขลาก็น่าจะโดนนะ เตรียมตัวนะครับว่าวันที่ 14 15 16 17 นะครับ อาจจะโดนฝนนะครับอาจจะนะครับ ก็เป็นการคาดคะเนล่วงหน้าให้เราจะได้ เตรียมตัวกันนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดนะครับ อันนี้ดูล่วงหน้าประมาณสัก จริงๆ3วันอ่ะจะโอเคที่สุดนะครับแต่นี่เราดูไปหลายวันดังนั้นข้อมูลเนี่ยอาจจะผิดพลาดบวกลบ1วันหรือว่าแล้วแต่เวลานะครับ ก็เป็นข้อมูลไว้เราได้เตรียมตัวกันครับว่า มันอาจจะมี ฝนตกนะครับช่วงกลางเดือนตามที่คุยไว้ตั้งแต่ตอน ไลฟ์สดคราวที่แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับห่างไกลปลอดภัยจากโควิดครับแล้วก็ ว่างๆก็มาชมพยากรณ์อากาศแบบ คุยกันง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วก็ ดูล่วงหน้ากันได้แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับตัวอย่างเว็บที่ผมใช้ก็คือตัวนี้ zoom.earth ครับไว้ดู ว่าภาพดาวเทียมปัจจุบันเป็นยังไงเราจะเห็นของจริงนะครับอันนี้คือของจริงนะฮะ เห็นเมฆนะครับ ถ้าเป็นกลางวันเลยเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นภาพสีกลางวันเลยนะครับอันนี้คือภาพกลางคืนตอน 6:30 นนะครับ อย่างนี้ อีกเว็บหนึ่งที่ผมใช้ดูคือ Windy นะครับอันนี้ก็คือ ดูคาดคะเนล่วงหน้าได้นะครับ โดยใช้โมเดลที่ ECMWF อาจารย์ วัฒนา นะครับที่ผมแกบอกว่าให้ใช้โมเดลตัวเนี้ยจะดีนะครับ แล้วก็คราวนี้ yr.no นะครับ มาพยากรณ์อากาศให้ดูแบบ เจาะลึกไปแต่ละสถานที่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ คิดว่าข้อมูลพวกนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเราจะได้วางแผนกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> ช่อง YouTube Facebook ที่อยู่ใน description ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับตอนช่วงใกล้ๆถึง มาสักวันที่14ค่อยมาดูอีกที